เรามุ่งมั่นเพื่อพัฒนาโรงพยาบาลวิชัยยุทธให้ก้าวเข้าสู่ยุคดิจิทัลอย่างแท้จริง เราจึงมีเป้าหมายในการพัฒนาระบบ ซี ซี ที วี ของโรงพยาบาลวิชัยยุทธให้เป็นระบบดิจิทัลล่าสุด เราจึงมองหา partner ที่เข้าใจว่าความปลอดภัยของโรงพยาบาลเป็นรากฐานของความเชื่อมั่นทำให้ระบบของเราปลอดภัย ฉลาด และน่าเชื่อถือยิ่งขึ้นครับ สวัสดีครับ ผมประดศไตรโรจน์เป็นผู้อำนวยการบริหารของโรงพยาบาลวิชัยยุทธครับ โรงพยาบาลวิชัยยุทธเป็นโรงพยาบาลขนาดใหญ่ เราก่อตั้งมาแล้วมากกว่า ห้าสิบห้า ปี ที่ผ่านมาเรามีความมุ่งมั่นในการที่จะเป็นโรงพยาบาลที่ได้รับความไว้วางใจจากผู้รับบริการผ่านความเป็นเลิศทางการแพทย์ เรามีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องในทั้งด้านเทคโนโลยีต่างๆที่นำมาใช้ในโรงพยาบาลทั้งทางการแพทย์และในส่วนที่สนับสนุนทางการแพทย์ เรามุ่งมั่นเพื่อพัฒนาโรงพยาบาลวิชัยยุทธให้ก้าวเข้าสู่ยุคดิจิทัลอย่างแท้จริง ซี ซี ที วี ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เราให้ความสำคัญ เพราะมีผลต่อความปลอดภัยของผู้มาใช้บริการตั้งแต่ก้าวแรกที่เข้ามาในโรงพยาบาล เราจึงมีเป้าหมายในการพัฒนาระบบ ซี ซี ที วี ของโรงพยาบาลวิชัยยุทธให้เป็นระบบดิจิทัลล่าสุด ที่จะสามารถรองรับ เอ ไอ ได้ต่อไปในอนาคต เพื่อยกระดับความปลอดภัย เราจึงมองหา partner ที่เข้าใจว่าความปลอดภัยของโรงพยาบาลไม่ได้เป็นแค่เรื่องเทคนิค แต่เป็นรากฐานของความเชื่อมั่น True Business เข้ามาเชื่อมโยงและช่วยออกแบบโซลูชันครบวงจร ตั้งแต่ระบบกล้อง เอ ไอ Server อี วี เอส Storage จนถึงระบบ บี เอ็ม เอส ที่เชื่อมต่อกล้องมากกว่า เจ็ดร้อย จุดทั่วโรงพยาบาล หลังการทำงานกับ True Business และการติดตั้ง เราได้เห็นประโยชน์ที่เพิ่มขึ้นได้อย่างชัดเจน เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของเราสามารถจะตอบสนองต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็ว จากการที่มีภาพที่มีความคมชัด เช่นสำหรับพื้นที่ที่มีการควบคุม ระบบสามารถแจ้งเตือนได้โดยอัตโนมัติ เมื่อมีผู้เข้าไปในพื้นที่เหล่านั้น ในกรณีที่เราต้องการดึงภาพย้อนหลัง เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของเราก็สามารถดึงภาพได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำ ถ้าจะให้ผมสรุปเป็นสามคำง่ายๆ การร่วมมือกับ True Business ในครั้งนี้ทำให้ระบบของเราปลอดภัย ฉลาด และน่าเชื่อถือยิ่งขึ้นครับ